ในโลกของฟุตบอลเราคงเคยเห็นกันมาจนชินตาแล้วนะครับสำหรับการห้ำหั่นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดของทีมคู่อริอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งการดวลกันของนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเลโอเนล Messi และคริสเตียโน Ronaldo แต่ว่าการต่อสู้เหล่านั้นที่เราเคยเห็นกันมานะครับก็อาจจะยังไม่เดือดเท่ากับการห้ำหั่นกันของสองกุนซือระดับบรมครูผู้เขย่าเวทีพรีเมียร์ลีกใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงศัตรูตลอดกาลอย่างเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์เซน เวนเกอร์เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรและสุดท้ายบทสรุปของพวกเขาทั้งคู่จะเป็นเช่นไรติดตามกันได้ในขอบสนาม BRIGHTSIDE แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าครับ ย้อนกลับไปนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับหรือว่าทศวรรษ เก้าสิบ ไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่มันคือลีกที่แข็งแกร่งเข้มข้นดุดันเต็มไปด้วยการปะทะและยังคงยึดติดกับวัฒนธรรมฟุตบอลแบบอังกฤษดั้งเดิมซึ่งทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ในเวลานั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาภายใต้การคุมทีมของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมที่ไม่ได้เป็นแค่โค้ชครับแต่คือผู้มีอำนาจสูงสุดของสโมสรตั้งแต่สนามซ้อมห้องแต่งตัวไปจนถึงการตัดสินใจระดับบอร์ดเฟอร์กูสันสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแนวคิดเรื่องวินัยความมุ่งมั่นและการควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในมือครับเขาสร้างทีมที่พร้อมสู้ยิบตาตลอด เก้าสิบ นาทีด้วยการสร้างนักเตะให้เชื่อฟังในคำสั่งอันเด็ดขาดของเขาและก็สร้างบรรยากาศรอบสนามที่คู่แข่งรู้สึกกดดันตั้งแต่ยังไม่ลงสนามครับโดยที่ในช่วงเวลานั้นกุนซือชาวสกอตพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง สาม สมัยในโลกแบบนั้นที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมฟุตบอลแบบอังกฤษจ๋าๆครับทำให้พรีเมียร์ลีกแทบจะไม่มีผู้จัดการทีมจากต่างชาติเลยครับจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ชะตาก็ลิขิตให้เฟอร์กี้ได้มาเจอกับคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาเพราะในปีนั้นครับอาร์เซน เวนเกอร์ได้ถูกประกาศแต่งตั้งโดยอาร์เซนอลครับนี่คือกุนซือชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาแทนที่ของบรูซ ริออกที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังแต่ว่าแฟนบอลจำนวนมากกลับไม่รู้จักเวนเกอร์ครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาจากบิ๊กทีมในยุโรปไม่ได้เป็นอดีตตำนานนักเตะของอังกฤษมีเพียงแค่การผ่านประสบการณ์มาจากโมนาโกแล้วก็ประสบการณ์การคุมทีมในลีกญี่ปุ่นถึงขั้นที่ว่าหนังสือพิมพ์ในอังกฤษณเวลานั้นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งไว้ว่าอาร์เซน Who หรือที่แปลเป็นไทยประมาณว่าอาร์เซนคือใครกันแต่ถึงจะไม่มีใครรู้จักเขานะครับแต่ว่าเวนเกอร์ก็มาทำงานบนเกาะอังกฤษพร้อมกับแนวคิดฟุตบอลที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงตั้งแต่โภชนาการการฝึกซ้อมการดูแลร่างกายนักเตะไปจนถึงวิธีคิดและแท็กติกครับซึ่งในช่วงแรกที่เวนเกอร์เข้ามาสื่ออังกฤษก็ตั้งคำถามอย่างเปิดเผยนะครับว่าเวนเกอร์เข้าใจฟุตบอลอังกฤษจริงหรือเปล่าและหนึ่งในคนที่แสดงความไม่เชื่อมั่นอย่างชัดเจนก็คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเองซึ่งเวนเกอร์นะครับก็ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้มาตลอดแม้ว่าผลงานของเขาจะยอดเยี่ยมด้วยการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของอาร์เซนอลใหม่หมดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการเล่นในสนามที่เปลี่ยนแปลงในระดับพลิกโฉมจาก boring Arsenal มาเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลในแบบสไตล์ยุโรปเล่นบอลแบบเท้าสู่เท้าต่อบอลบนพื้นแบบสวยงามแต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมภายในทีมจากทีมฟุตบอลอังกฤษแท้ๆที่เมาเช้าเมาเย็นแล้วก็ไม่ดูแลสภาพร่างกายไม่สนใจเรื่องอาหารการกินถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับอาร์เซนอลของเขาก็ยังไม่สามารถจะเป็นแชมป์ได้อยู่ดีโดยที่เจ้าตัวก็แอบตั้งข้อสงสัยในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนเคยออกมาบ่นกับสื่อถึงเรื่องนี้ด้วยครับ และจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็กลายมาเป็นปฐมบทของการเป็นศัตรู จากการที่อาร์เซน เวนเกอร์ออกมาบ่นเรื่องของการจัดโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ดูจะเอื้อให้กับทีมปีศาจแดงเป็นแชมป์ได้ในฤดูกาลนั้น ทีนี้พอเฟอร์กี้ได้รู้เข้านะครับเขาก็ถึงออกมาพูดด้วยความโมโหทันทีว่าเวนเกอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษเลย เขาอยู่กับสโมสรใหญ่ก็จริงอาร์เซนอลเคยเป็นทีมใหญ่ แต่เขาเป็นเพียงแค่พวกเด็กฝึกงานที่ควรจะแสดงความเห็นแค่ฟุตบอลญี่ปุ่นมากกว่า และกลายเป็นว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับสองศัตรูคู่แค้นในคราบของกุนซือก็ถือกำเนิดขึ้น และการเล่นสงครามจิตวิทยาสำหรับเฟอร์กูสันนั้นไม่ใช่แค่การปะทะคารมเพื่อระบายอารมณ์ออกมานะครับแต่มันคืออาวุธเชิงกลยุทธ์ที่หวังผลให้จิตใจคู่แข่งระส่ำระสาย นี่คือศาสตร์ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถนัดครับแต่ว่าเวนเกอร์ในฐานะนักปราชญ์ลูกหนังก็อ่านเกมแบบนี้ออกเช่นกัน และเขากลายเป็นไม่กี่คนในยุคนั้นที่สามารถโต้กลับเฟอร์กี้ได้อย่างสูสีและเจ็บแสบครับเป็นมวยที่ถูกคู่ที่สุดในยุคนั้นแล้ว พร้อมกับเปิดฉากซัดกันได้แทบทุกประเด็น โดยเฉพาะเรื่องปรัชญาฟุตบอลและการสร้างทีมของกันและกันฤดูกาลถัดมานะครับโดยเฉพาะเมื่ออาร์เซน เวนเกอร์กลายเป็นคนที่ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอย่างเป็นรูปธรรม เพราะว่าอาร์เซนอลพังงาดคว้าดับเบิลแชมป์อย่างพรีเมียร์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ด้วยขุนพลระดับตำนานอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์ แพทริกวิเอรา เอมมานูเอลเปอร์ตี มาร์คโอเวอร์มาส นิโคลัสอเนลกา และเดวิดซีแมน โดยที่หนึ่งในเกมตัดสินแชมป์คือแมตช์ในเดือนมีนาคมที่ปืนใหญ่โค่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงได้ และดับเบิลแชมป์ครั้งนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการราดน้ำมันลงบนกองไฟครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทวีความตึงเครียดขึ้น และกลายเป็นศึกที่เดือดดาลที่สุดชนิดที่ว่าไม่นายก็ฉันก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับทุกครั้งที่ สอง ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลโคจรพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมจะถูกการันตีความเดือดระดับ ห้า ดาวครับไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมที่ไม่อยากสบตากัน แต่นักเตะทั้งสองฝั่งก็ลงสนามด้วยไฟที่สุมอยู่ในอกที่พร้อมจะปะทุตลอดเวลา โดยการปะทะกันนอกเกมคือเรื่องปกตินะครับวาจาเชือดเฉือนก็คือของคู่กัน และบรรยากาศที่พร้อมจะลุกเป็นไฟทุกวินาที คือสิ่งที่แฟนบอลเห็นกันจนชินตานำโดยสองหัวโจกอย่างรอยคีนและแพทริกฟิเอรามิดฟิลด์ห้องเครื่องระดับตำนานที่พร้อมจะจุดชนวนเสมอเมื่ออยู่ในสนามเดียวกัน ยุคนั้นเต็มไปด้วยเหตุการณ์รุนแรงนะครับตั้งแต่กรณีของเอียนไรท์กับปีเตอร์ชไมเคิลที่บานปลายจนถึงขั้นมีเรื่องกันในอุโมงค์สนาม ไปจนถึงภาพจำของมาร์ตินคีโอนที่พุ่งเข้าไปเย้ยหยันรุดฟานนิสเตลรอย หลังจากที่ยิงจุดโทษพลาดในช่วงท้ายเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดปี สองพันสาม จนเกมจบลงแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แมตช์นั้นถูกขนานนามว่า Battle of Old Trafford และถูกยกให้เป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของความเป็นปฏิปักษ์กันระหว่างสองสโมสร แต่ว่าทุกอย่างก็ยังไม่อื้อฉาวเท่ากับเหตุการณ์พิซซ่าเกตซึ่งเป็นวันที่สถิติไร้พ่าย สี่สิบเก้า นัดของทีมชุด Invincible ของ Arsenal ถูก Manchester United หยุดลงได้ครับ และมีพิซซ่าชิ้นหนึ่งลอยออกมาจากห้องแต่งตัวของ Arsenal ไปปะทะเต็มหน้าของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วอังกฤษ และเกมนั้นก็ถูกล้อเลียนว่า Battle of Buffet ซึ่งต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าความจริงจะเปิดเผยว่าคนที่ขว้างพิซซ่านั้นก็คือเชส ฟาเบรกาสดาวรุ่งของปืนใหญ่ที่เพิ่งย้ายมาจากบาร์เซโลนาในเวลานั้น หลังจากนั้นนะครับความบาดหมางระหว่างเฟอร์กูสันกับเวนเกอร์ก็ไม่ได้ยุติลง แต่ค่อยๆ แปรสภาพจากการปะทะแบบเปิดหน้าชน กลายเป็นการขับเคี่ยวเชิงอำนาจที่ลึกกว่าเดิม ขณะที่อาร์เซนอล เริ่มเผชิญกับอุปสรรคครับ เพราะว่าสโมสรต้องทุ่มทรัพยากรไปกับการย้ายสนามจากไฮบิวรีไปที่เอมิเรตสเตเดียมทำให้อาร์เซนเวนเกอร์ต้องเปลี่ยนแนวทางการสร้างทีม เขาเคยยอมรับภายหลังนะครับว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งในอาชีพ เพราะต้องแข่งขันกับสโมสรที่มีอำนาจทางการเงินสูงกว่า และต้องเลือกใช้นักเตะดาวรุ่งเป็นแกนหลักแทนการทุ่มเงินเสริมทัพระดับซูเปอร์สตาร์แต่ตรงกันข้ามนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังคงเดินหน้าสร้างทีมใหม่อย่างต่อเนื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปลี่ยนผ่านจากยุคของคีน สโคลส์ เบคแคมและกิกส์ไปสู่ทีมชุดใหม่ที่นำโดยคริสเตียโน Ronaldo เวนรูนี่และริโอเฟอร์ดินานด์โดยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยให้สัมภาษณ์ว่าหน้าที่ของเขาคือการสร้างทีมใหม่ทุก สี่ห้า ปี เพื่อให้แน่ใจว่าสโมสรจะไม่หยุดอยู่กับที่คำพูดนี้สะท้อนความแตกต่างเชิงโครงสร้างอย่างชัดเจนนะครับระหว่างยูไนเต็ดที่ยังไล่ล่าแชมป์แบบต่อเนื่องในเวลานั้นกับอาร์เซนอลที่ต้องรักษาสมดุลเอาไว้ทั้งผลงานในสนามและภาระทางการเงินที่พวกเขาต้องแบกรับครับจากนั้นเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงยุคกลางของทศวรรษ สองพัน สมดุลอำนาจกลับเปลี่ยนอีกครั้งนึงนะครับเนื่องจากการมาถึงของเชลซีภายใต้โรมันอับราโมวิชและต่อมาคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคทุนมหาศาลทำให้ศึกสองขั้วแบบเฟอร์กูสันและเวนเกอร์ค่อยๆถูกกลืนไปในการต่อสู้ในยุคใหม่ของพรีเมียร์ลีกเวนเกอร์เคยพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าฟุตบอลอังกฤษได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแท็กติกอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วแต่มันรวมถึงทรัพยากรทางเม็ดเงินด้วยขณะที่เฟอร์กูสันนั้นมองการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าเป็นความท้าทายใหม่แล้วก็ย้ำว่าความสำเร็จของยูไนเต็ดต้องเกิดจากการคัดเลือกนักเตะที่เหมาะสมไม่ใช่แค่การใช้เงินครับแต่ถึงจะมีเชลซีในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามาแทรกคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า และ สองพันห้าถึงสองพันหก แบบ สอง ปีติด แต่พอฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถแซงเชลซีขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในขณะที่อาร์เซนอลกลับเริ่มถอยจากวงจรการลุ้นแชมป์ไปเรื่อยๆจนเวนเกอร์ออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าทีมของเขายังไม่โตพอในแง่ของสภาพจิตใจหลังจากพลาดโอกาสในช่วงโค้งสุดท้ายหลายครั้งคำพูดนี้ครับถูกตีความว่าเป็นการยอมรับโดยนัยว่าอาร์เซนอลในยุคหลัง Invincibles ไม่สามารถรักษามาตรฐานการต่อสู้แบบเดิมได้อีกต่อไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นครับการเผชิญหน้าระหว่างสองสโมสรก็ยังคงเป็นเกมที่เต็มไปด้วยแรงกดดันเสมอเฟอร์กูสันเคยพูดในเชิงสะท้อนอดีตนะครับว่าการดวลกับเวนเกอร์เป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องเตรียมทีมละเอียดกว่าปกติเพราะอาร์เซนอลของเขาเล่นฟุตบอลในแบบที่คุณคาดเดายากขณะที่เวนเกอร์เองก็ยอมรับในภายหลังนะครับว่าเฟอร์กูสันคือคู่แข่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาแม้ว่าโทนคำพูดจะนุ่มลงกว่าในช่วงต้นศตวรรษนะครับแต่มันก็ยังคงแฝงด้วยการแข่งขันในเชิงศักดิ์ศรีฤดูกาลสุดท้ายของการดวลกันจริงๆเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม นะครับโดยเกมที่ทั้งสองพบกันในระยะนั้นไม่มีความดุเดือดแบบ Battle of Old Trafford อีกแล้วแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศของคู่แข่งเก่าที่รู้จักกันดีที่สำคัญคือเวนเกอร์คือหนึ่งในคนแรกๆที่รู้ว่าเฟอร์กูสันกำลังคิดจะเกษียณในซีซั่นนั้นแม้ว่าเซอร์อเล็กซ์จะไม่พูดออกมาตรงๆแต่เขาก็ส่งสัญญาณผ่านโทรศัพท์ที่โทรมาสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงโรบินฟานเพอร์ซี่กัปตันทีมอาร์เซนอลณเวลานั้นไปร่วมทีมครับแม้ว่าสถานการณ์สัญญาของดาวยิงชาวดัชจะไม่สู้ดีเท่าไหร่นะแต่การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยเป็นคู่แข่งโดยตรงกล้าทาบทามแบบนี้ทำให้เวนเกอร์อ่านเกมออกทันทีนะครับว่าอีกฝ่ายนั้นต้องการปิดฉากอาชีพด้วยแชมป์หลังจากบาดแผลสดๆจากการโดนแมนซิตี้แซงคว้าแชมป์ในวินาทีสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิ สิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ซึ่งหลังเกมที่พวกเขาเจอกันนัดสุดท้ายนะครับเฟอร์กูสันก็ยกย่องเวนเกอร์ว่ากุนซือชาวฝรั่งเศสเป็นคู่แข่งที่ยืนระยะได้นานที่สุดในพรีเมียร์ลีกส่วนเวนเกอร์ก็พูดทำนองเดียวกันนะครับว่าไม่มีผู้จัดการทีมคนใดทำให้เขาต้องคิดเรื่องการวางแท็กติกมากเท่านี้อีกแล้วเมื่อเฟอร์กูสันวางมือครับเวนเกอร์เป็นหนึ่งในคนแรกๆที่ออกมายกย่องว่าเขาคือผู้จัดการทีมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษและในทางกลับกันนะครับเฟอร์กูสันเองก็เขียนไว้ในอัตชีวประวัติของตัวเองครับว่าเวนเกอร์คือบุคคลที่ผลักดันให้พรีเมียร์ลีกพัฒนาไปอีกขั้นทั้งในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาและแนวคิดสมัยใหม่ซึ่งเป็นการยอมรับที่แทบจะไม่เคยได้ยินในช่วงที่ทั้งคู่นั้นยังยืนอยู่ข้างสนามคนละฝั่งกันจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด นะครับ เมื่อเวนเกอร์อำลาอาร์เซนอล ภาพที่เขาเดินลงจากอัฒจันทร์โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเกมสุดท้ายที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมการจับมือและกอดกันกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงจากศัตรูคู่อาฆาตในอดีตสู่คู่แข่งที่รับรู้บทบาทของกันและกันในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเวนเกอร์พูดอย่างเรียบง่ายนะครับว่าความเป็นศัตรูระหว่างเขากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกิดจากความต้องการชนะไม่ใช่ความเกลียดชังแบบส่วนตัวขณะที่กุนซือชาวสกอตก็สรุปความสัมพันธ์นี้ไว้สั้นๆนะครับว่าเป็นการแข่งขันที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นจากวันที่หนังสือพิมพ์พาดหัวคำว่า Arsene Who ก็คืออาร์เซนคือใครสู่วันที่เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้เปลี่ยนโฉมฟุตบอลอังกฤษและจากผู้จัดการทีมที่ใช้สงครามจิตวิทยาเป็นอาวุธหนักสู่บุคคลที่ยอมรับว่าคู่แข่งรายนี้คือแรงผลักดันสำคัญในอาชีพการเผชิญหน้าระหว่างเฟอร์กูสันกับเวนเกอร์จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของสองสโมสรแต่มันคือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการพรีเมียร์ลีกทั้งยุคตั้งแต่ลีกที่ยึดติดกับวัฒนธรรมดั้งเดิมไปจนถึงเวทีฟุตบอลระดับโลกที่เต็มไปด้วยทุนเทคโนโลยีและแนวคิดสมัยใหม่ในปัจจุบันครับในขณะที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงคุณค่าคนหนึ่งเช่นกันตั้งแต่ก่อนหน้าเวนเกอร์ตัดสินใจปิดฉากอาชีพผู้จัดการทีมแล้วจากคู่แข่งกลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจจากศัตรูกลายเป็นคู่ที่ไม่มีความอาฆาตหลงเหลือสิ่งที่ยังอยู่คือความทรงจำของวันที่หัวใจเต้นแรงเลือดสูบฉีดร้อนแรงในสนามและความนับถือที่มีให้กันอย่างสุดหัวใจซึ่งหลังจากผ่านพ้นยุคที่กุนซือสองคนนี้ห้ำหั่นกันบนเวทีพรีเมียร์ลีกเวนเกอร์เคยพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาในอดีตเอาไว้นะครับว่าเมื่อก่อนผมเคยมีโมเมนต์ที่เดือดดาลมากๆกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแต่ปัจจุบันผมมีความสุขเสมอที่เจอเขาและเราได้แชร์ไวน์แดงรสชาติดีด้วยกันโดยที่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทั้งเซอร์อเล็กซ์และก็เวนเกอร์ถูกบรรจุชื่อเข้าสู่ Hall of Fame หรือหอเกียรติยศของศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อสดุดีผลงานของพวกเขาทั้งคู่ที่ได้สร้างความสำเร็จและอิทธิพลมากมายต่อฟุตบอลอังกฤษมาเกือบสองทศวรรษครับซึ่งมันก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าพวกเขาทั้งคู่เหมาะสมกับรางวัลนี้มากแค่ไหนและที่ผ่านมาพวกเขาสร้างคุณประโยชน์อะไรไว้ให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษบ้างที่สำคัญนะครับที่ทั้งคู่มีวันนี้ได้ก็เพราะการผลัดกันซึ่งกันและกันในฐานะศัตรูเพราะว่าถ้าไม่มีอีกฝ่ายอยู่ตรงนั้นพวกเขาอาจจะไม่มีวันกลายเป็นยอดกุนซืออย่างที่โลกฟุตบอลจดจำได้จนถึงทุกวันนี้ครับ